เรารีบพักเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมานะครับ
ค่ะ โอ้
พี่จุ๋มไปไหนมา
จ้ะ โอ้ยพี่จุ๋มไปเรียนโยคะเอ
โอ
ยโยคะเอ้ยแต่ว่าโยคะไม่ธรรมดานะเด็กอนุบาลนะอ๋อดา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 เด็กตัวนิดเดียว
้ ฮะ เขาให้เด็ก
อายุสามขวบอนุบาลเสื้อดำเหรอไม่ใช่อนุบาลไหนนั่นนะ
อนุบาล
<laughs> ระดับป้าแล้วนะนะ
พี่จุ๋มพี่จุ๋มเหมือนแมวน้ำเลยอะ
อ๋อเขามีท่าหลายท่านะท่าแปลก
ทำไมท่าเหมือนแมว แต่ว่าสำหรับเด็กๆเหรออ๋อโยคะเด็กนะ
ๆใช่ค่ะ เออน่ารักเชียวนี่มีลูกน้องปิ๊กด้วยนี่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 
นี่
เออ
ลูกสาวของคุณปิ๊กเทพกิจฉัตรสุริยวงศ์นะฮะอยู่โรงเรียนนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าลูกสาวของปิ๊กเนี่ย
เออ
กับเพื่อนๆเนี่ยเขาเรียนโยคะแล้วมันได้ผลไหม
ค่ะ
สนุกไหม
ค่ะ
และโรงเรียนทำเพื่ออะไร
นั่นน่ะสิคะรอเลยค่ะช่วงหน้าค่ะ
แล้วมวยด้วยนะครับ
สนับสนุนโดยแบรนด์รังนกแท้
โอ้ โอ้
เดี๋ยวนะฮะ
โอ้ยปวดเมื่อยเหลือเกิน
เดี๋ยวพี่แค่งอขามาจับนี่แล้วพี่ถึงอ่าโอ้โหอ่านี่อะไรครับเนี่ย
นี่โยคะเนี่ยปกติคุณผู้ชมคะการเรียนโยคะเนี่ยเราจะเห็นนะคะคนทำงานผู้สูงอายุเขาเรียนกัน
เออ
อ้าวแต่นี่นะคะไม่ธรรมดาค่ะเด็กๆอนุบาลตัวกระเปียกเล็กนิดเดียวนะคะเรียนโยคะและที่สำคัญคือท่าแปลกๆที่เขามีชื่อท่ากันด้วยไม่ธรรมดานะคะท่ายากและท่าเยอะอาจจะเป็นยังไงอยากให้ผู้ชมไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหรอ เด็กๆก็เล่นโยคะเนาะเออ
นี่แหละค่ะ <laughs> หนูน้อยที่เห็นหน้าตาน่ารักนะคะเห็นไหมคะมีตั้งแต่อายุสามขวบถึงหกขวบนี่นี่นี่อันนี้ลูกน้องปิ๊กน้องปิ๊กน้องปิ๊กเทพกิจผู้ประกาศเราอ่า
นี่นี่ นี่นี่
<laughs> นี่จากโรงเรียนอนุบาลเด่นหล้านะคะ
เออ
ย่านเพชรเกษมร้อยสองบางแค
เออ
ก่อนเริ่มโยคะก็ต้องนั่งสมาธิสักแป๊บแต่ละคนก็หาวกันนะคะ
โอ้โห
<laughs> เห็นเด็กๆหลายคนจะคิดว่าจับปูใส่กระด้งนะคะ
กำมือขึ้นเราม้วนม้วนนี่
อะได้ได้ <laughs> แต่พอเริ่มเรียนแล้วเป็นไงการสอนโอ้ยแต่ละคนทำท่าได้ดีมากโอ้
โอ้โห โอ้โห โอ้โหหนูหนูฉีกขาไม่เจ็บหรอลูกเหรอ
ย แล้วก็เป็นใหญ่เป็นใหญ่และแต่ละท่านี่นะท่ายากแสนยากไม่ใช่ดัดไม่ใช่แค่ดัดตัวนะคะโอ้โหมันสารพัดอย่างนี่เป็นไงนี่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 
โอ้โหนี่ดูท่านี้สิ โอ้โห
นี่ชุด
โอ้โห
แน่โอ้โหเป็นไงตกใจเลยพี่ยังทำไม่ได้ตาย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 นี่มีคุณครูนะคะคุณครูชื่อคุณครูใหญ่กับคุณครูเอ็กซ์นะคะเขาโชว์ท่าแต่ละท่าที่น้องๆเขามีความสามารถแล้วชื่อท่าเนี่ยชื่อไหมคะคุณผู้ชมน้องจ้อค่ะ
โอ้โห เออ ครับ
ท่าหมา
อ่า
ท่าปลาโลมานี่นี่
อ๋อเป็นท่าที่แบบเด็กๆเขา
อ่าที่ที่ให้จำไงคะ
จำได้จำง่าย
ท่าผีเสื้อนะคะท่าตะกร้าที่เมื่อกี้หิ้วกันปีกไกวมานะคะแล้วก็ท่าเครื่องบินท่าไดโนเสาร์ที่ต่อตัวขึ้นไปนะคะท่าภูเขาใหญ่ภูเขาเล็ก
เออ เออ
หลายคนก็สงสัยว่าโอ้ยทำไมต้องตั้งชื่อแปลกๆแล้วเด็กแต่ละคนวัยขนาดนี้มันสอนยากไหมสอนได้ขนาดไหนเนี่ยอยากให้ไปฟังเสียงคุณครูกันดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะ
เราเราเราจะต้อง
อ่า
สร้างแรงจูงใจให้เขา
อ่า
ก็ให้ทำท่าเหมือนกับผู้ใหญ่ที่มันเป็นท่าซีเรียสเนี่ยเขาไม่ชอบเราก็จะต้องตั้งท่าตั้งชื่อท่าที่มันตลกตลก
อ๋อจ้า
เป็นท่าเลียนแบบสัตว์หรือว่าท่าการ์ตูนตัวการ์ตูนหรือว่าในแต่ละสัปดาห์เด็กๆเขาก็จะนึกชื่อมาเอง
จำง่ายเนอะ
ใช่ก็จะเป็นท่าเฉพาะของเขาไปเลยก็สิ่งหนึ่งที่ผมได้จากการทำงานกับเด็กก็คือสุขภาพจิตดีขึ้น แล้วก็งานมันเสร็จเลยในวันนั้นเราไม่ต้องหอบเอกสารไม่ต้องหอบความซีเรียสกลับบ้าน
อ่ะน้องเอ็กซ์อ่ะน้องเอ็กซ์สอนอายุประมาณไหนง่ายที่สุดจ๊ะ
อ่าผมคิดว่าน่าเป็นเด็กง่ายที่สุดแล้วครับ
เด็กที่ง่ายที่สุดเหรอจ๊ะ
เพราะว่าที่ผมสอนที่สตูก็จะมีผู้ใหญ่มีคนแก่ด้วย
อ๋อเหรอจ๊ะ
อย่างที่เขาบอกว่าไม้อ่อนดัดง่ายครับ
ไม่ไม่แก่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอายุประมาณสักสิบห้าสิบแปดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ยังอ่อนอยู่ครับ
อันนี้อันนี้
อันนี้บริการสอนถึงบ้านครับ
อ๋อเหรอ แล้วโยคะนี้เล่นทุกวันนี่หุ่นดีไหมแบบว่าจะผอมลงแบบพี่จุ๋มเนี่ย
ให้เวลาไม่เกินสามเดือน
อุ้ยสามเดือนเลยเล่นอย่างนี้
ขึ้นอีกห้ากิโล
ฮะ น้องหา
เพราะเล่นเจ็บเหนื่อยแล้วก็กิน
อ๋อเหรอ
ฝากถึงพี่จ้อกับพี่พิมพ์นะครับว่าถ้ามีโอกาสอยากให้มาเจอกันเพราะว่าพี่จุ๋มมาแล้วแล้วก็ ยากมากนะเพราะ ยากมาก แต่ว่าคิดว่าถ้ามีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆน่าจะทำได้ดีขึ้นนะ
เดี๋ยวก่อนยากมากคืออะไรจ๊ะเอาให้เคลียร์ให้เคลียร์
ก็ ก็ก็น่าจะดัดยากไปหน่อยเพราะว่าอายุเยอะแล้ว
จ้ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอายุเยอะไม่ได้จะคุยกันยาวเลยไม่ได้ไม่ได้พูดไปเลยน้องใหญ่ค่ะ ตายแล้วว่าเราอายุเยอะดูดิ ดัดยากไงดัดยากเอ้ามาถึงคิวพี่จุ๋มนะคะไหนๆก็มาถึงที่แล้วก็เลยขอลองบ้างดูแต่ละท่าสิคะไม่อยากจะบอกว่าทำยากยากกระดูกกระเดี่ยวนี่ดังก๊อบแก๊บเอ็นตึงไปหมด
มาแล้วเอาละ
เด็กๆก็ขำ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 ขันกันใหญ่ป้าจุ๋มทำอะไรไหวไหมเนี่ยแต่ป้าจุ๋มก็ทำได้นะโดยเฉพาะท่าหมาท่าปาโลมาโอ๊ยผ่านไปได้เด้การฝึกโยคะจะฝึกตั้งแต่เด็กๆนะคะได้ประโยชน์หลายอย่างนั่นก็คือนโยบายของผู้บริหารโรงเรียนเขาบอกเลยว่าเด็กเนี่ยจะได้สมาธิได้ความจำที่ดีแล้วก็มีร่างกายแข็งแรงรวมถึงนะคะมีความสมดุลของร่างกายที่ได้สัดส่วนด้วยนะคะอีกทั้งยังได้มิตรสัมพันธ์ที่ดีนะคะที่อยู่รวมกลุ่มและการช่วยเหลือเอื้ออาทรกันด้วยเห็นไหมคะเด็กๆแต่ละคนเนี่ยน้องเอมมี่ก็อยู่ในนั้นนะลูกน้องปิ๊กอ่ะไปฟังเสียงกับท่านผู้บริหารกันดีกว่าที่ท่าท่าท่าปาโลมาดีดดีดของพี่จุ๋มเนี่ยค่ะเออค่ะ เสียงผู้บริหารเลยนะคะ น้องออฟนะคะนี่ท่านผู้บริหารโรงเรียนไม่ได้เห็นหน้าตาสวยๆอย่างนี้เป็นไงนี่ฝึกนี่ฝึกโยคะตั้งแต่ขวบหนึ่งโอ้ยจริงเปล่าไม่รู้
ครับ ไม่จริงครับไม่ได้ฝึกครับ
โอ้ยตาย
<laughs> เราก็เลยมีความรู้สึกว่าโรงเรียนเนี่ยก็มีหน้าที่ที่ต้องมีกิจกรรมที่หลากหลาย
อ๋อ
เพื่อจะตอบสนองความต้องการของคุณพ่อคุณแม่เด็กๆด้วยเด็กๆบางคนก็อยากจะออกกำลังกายภาพก็เรื่องหนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขามีความสุขกับกิจกรรมแล้วก็ได้มีสังคมได้มีอารมณ์ที่ดีนะแล้วก็ได้มาเล่นๆกับเพื่อน
นั่นแหละค่ะ เป็นไงคะ
อืม
นี่เป็นกิจกรรมที่อีกรูปแบบหนึ่งที่ท่านผู้ปกครองจะสามารถเลือกได้
อืม
แต่ดีนะคะ เด็กๆนี่จะดัดตัวหุ่นสวดซนก็จะดีด้วยไง เขาจะมีความสมดุลด้วยนะ
อืม
น้องจริง ๆ เรียนไหมจ๊ะ
แม่ก็เรียนเด่นหล้านะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เรียนที่เพชรเกษมนะ
อ่า จ้า
อ่าแต่ว่าหลายปีแล้วนี่ก็น่าจะเป็นหลักสูตรใหม่หรือไง
ค่ะ อ๋อ
ก็ก็เป็นเรื่องที่ดีนะเด็กๆก็มีความอ่อนตรงอ่อนตัวนะกล้ามเนื้อก็โอเคแต่ว่าท่านผู้ชมดูแล้วก็อย่าไปทำเองที่บ้านนะฮะเพราะว่าคุณครูท่านนี่ทั้งสองท่านท่านมีอะไรประสบการณ์มีความรู้มีเทคนิคนะฮะมีวิธีการสอนประคองตัวเห็นไหมกระดูกอ่อนๆของเด็กใช่ไหมฮะ
อ๋อ ใช่ค่ะ อืม ไม่ได้ค่ะ ค่ะ มีความชำนาญค่ะ ค่ะ เออ เออแล้วก็หูทุกอย่างเลยต้องสมดุล
อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นเป็นตัวประกอบเฉยๆให้เห็นภาพว่ามันเป็นอย่างไร
แหม
ดูดู
ตาย
โอ้ สนุกเนอะเด็กๆนะ
เออค่ะน่ารักมากเลยอ่ะเด็กๆแต่ละคนโอ้
อืม นี่หกโมงสี่นาทีแล้วเดี๋ยวเวลาจะหมดนะครับ
เก่งมากค่ะเด็กๆหนูจ๋าจ๋า
อ้าว